ลองดันเวลโหดด้วยคลาส Cyborg จะรอดหรือร่วงไปดูกันเลยรอมาหยุดรอมาปุ๊บหยุดหยุดหยุดดีดีต่อตัวต่อตัว1 2 3ยิงค่ะยิงค่ะ สวยมากสวยมากสวยมากโอเคเหยียบค่ะเหยียบก่อนคนแรกเหยียบตั้งตัวค่ะคนแรกเหยียบตั้งตัวโอเคโอเครัศมีพร้อมค่ะไปก่อนค่ะข้างล่าง ไปค่ะบนค่ะ ยิงค่ะ กระจายค่ะลดมากค่ะ หมาค่ะหมาค่ะหมา โอเคโอเค ผิดพลาดเล็กน้อยนะคะทุกคนค่ะจังหวะนี้นะคะเดินขึ้นต่อเนื่องนะคะโอเคค่ะจังหวะนี้นะคะพร้อมแล้ว1 2 3ล่างค่ะ
A few moments later.
ค่ะเรียบร้อยค่ะเธอมาอันนี้ยากสุดแล้ว ยากสุดแล้วยากสุดแล้ว ยิงไม่โดนค่ะระวังนะระวังนะ เกือบไปแล้วเชียวโอเคมาต่อคิวต่อคิวมาทุกคนมาล่างค่ะ กลางบนค่ะไปค่ะตอดค่ะ หนี <laughs> มันตายแล้วมันตายแล้ว จะเอาใช่ไหมจะเอาใช่ไหมอุ้ยว้ายตายแล้วเรารอดแล้วเหรอ